สวัสดีครับ FC ทุกท่านคลิปนี้เราก็จะมาเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชะตาของคนราศีมีนในช่วงครึ่งหลังเดือนกุมภาพันธ์ปี 2568 และโดยทั่วไปแล้วชาวราศีมีนก็จะเป็นคนที่มีความกล้าหาญมีความกระตือรือร้นแล้วก็ทำอะไรก็มีความมั่นอกมั่นใจสูง ไพ่ชุดแรก The Emperor 9 ไม้เท้า Queen of Wands ในช่วงครึ่งหลังเดือนกุมภาพันธ์นี้ชาวราศีมีนก็นับว่าอยู่ในช่วงชะตาที่ดี คุณจะมีความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่และก็ชนะปัญหาอุปสรรคต่างๆได้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการแก้ไขปัญหาความวุ่นวายในกิจการงานต่างๆทั้งคนที่ทำงานประจำก็สามารถที่จะเคลียร์ปัญหางานต่างๆที่รุมเร้าอยู่ได้ สำหรับคนที่ทำมาค้าขายหรือคนที่มีกิจการส่วนตัวคุณก็สามารถที่จะคิดเอาชนะปัญหาอุปสรรคการแข่งขันได้เป็นอย่างดี ในช่วงนี้คุณจะได้รับการสนับสนุนที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ในสายงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เป็นผู้หญิง ชุดที่ 2 8 ถ้วย Wheel of Fortune และ 2 ดาบ ปัญหาต่างๆที่คุณเผชิญอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งการไม่เข้าอกเข้าใจกันในครอบครัวก็จะเริ่มคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีเพราะว่าคุณได้ไพ่8ถ้วยในตำแหน่งที่ 4 อันเป็นตำแหน่งของครอบครัว นอกจากนี้ในช่วงระยะเวลานี้คุณก็มีเกณฑ์ที่จะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีโชคมีลาภเข้ามาบ้างเนื่องจากว่าคุณได้ Wheel of Fortune ในตำแหน่งที่ 5 ซึ่งก็เป็นสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ที่จะเวียนมาสู่ตัวคุณ เพราะไพ่ Wheel of Fortune มันเป็นความหมายที่ดีเป็นความหมายที่บ่งบอกว่าเป็นความสำเร็จอุดมสมบูรณ์ของสรรพสิ่งต่างๆคุณได้ไพ่2ดาบในตำแหน่งที่ 6 มันบ่งบอกบ่งชี้ว่าคุณจะได้รับการติดต่อเข้ามาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือจากคนที่ห่างหายกันไปนานซึ่งอันนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้บ้างว่าบางครั้งมันก็อาจจะเป็นการนำพาซึ่งปัญหาเข้ามาสู่ตัวคุณ นอกจากนี้ในอีกทิศทางหนึ่งคุณก็อาจจะเกิดปัญหาข้อขัดแย้งหรือความขัดแย้งกับคนรอบข้างขึ้นมาก็เป็นไปได้แต่มันก็เป็นเรื่องที่ไม่หนักหนาสาหัสสักเท่าใดนักชุดที่ 3 The Lover 5 เหรียญ และ King of Wands ปัญหาที่จะเข้ามาสู่ตัวคุณในช่วงนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของการเข้ามาของคนเก่าๆหรือว่าอาจจะเป็นคนรักเก่าซึ่งอาจจะเข้ามาทำให้คุณเกิดความกังวลใจหรือไม่ก็อาจจะเกิดปัญหากับครอบครัวของคุณซึ่งบางทีมันก็อาจจะเป็นการมาขอความช่วยเหลือในเรื่องการเงินการทองจากคุณซึ่งคุณก็คงต้องระมัดระวังให้ดีเพราะไม่เช่นนั้นมันอาจจะนำพาซึ่งปัญหาหนักอกหนักใจกลับเข้ามาสู่ตัวคุณก็เป็นไปได้ คุณจะ มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จในกิจการงานที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจทำเป็นอย่างมากคุณได้ไพ่ King of Wands ในตำแหน่งที่ 9 ซึ่งมันก็บ่งชี้ว่า กิจการงานต่างๆของคุณน่ะมันอยู่ในช่วงที่รุ่งเรืองแล้วก็มีความมั่นคงดี คุณได้รับการสนับสนุนที่ดีจากผู้ใหญ่ในสายงานเป็นอย่างมาก ตำแหน่งที่ 10 The Star The Star ก็บ่งบอกเลยว่าคุณ มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็มีช่วงชีวิตที่ดีการทำงานต่างๆก็เข้าหูเข้าตาเจ้านายหรือสำหรับคนที่ทำกิจการค้าขายต่างๆก็สู่ยุครุ่งเรืองเพราะว่า The Star มันเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความเจริญรุ่งเรืองเป็นการเริ่มต้นของสรรพสิ่งต่างๆสรุปภาพรวมชาวราศีมีนในช่วงครึ่งหลัง เดือนกุมภาพันธ์ เดือนแห่งความรักคุณก็นับว่าอยู่ในช่วงเกณฑ์ชีวิตที่ดีคุณได้ไพ่ The Emperor ในตำแหน่งที่ 1 แล้วก็ไพ่ Queen of Wands ในตำแหน่งที่ 3 รวมถึง King of Wands ในตำแหน่งที่ 9 นอกจากนี้คุณก็ยังมีไพ่ Wheel of Fortune ในตำแหน่งที่ 5 และ The Star ในตำแหน่งที่ 10 ซึ่งก็เป็นไพ่ชุดใหญ่ที่ดีที่บ่งชี้ไปในทิศทางที่ว่าคุณจะประสบความสำเร็จอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกิจการงานต่างๆของคุณและก็ยัง มีโชคมีลาภเข้ามาสู่ตัวคุณได้นอกจากนี้ปัญหาต่างๆที่คุณเจออยู่มันก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีแต่อย่างไรก็ตามไพ่ก็ได้เตือนขึ้นมาว่าคุณคงต้องระมัดระวัง คนที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณไม่อย่างนั้นมันก็อาจจะนำพาซึ่งปัญหาหนักอกหนักใจปวดเศียรเวียนเกล้าในครอบครัวขึ้นมาอีก การทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีนี้ก็นับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ FC ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการที่จะรับชมและรับฟังกันด้วยนะครับ ในการที่เราจะไปเลือกเชื่อถือสิ่งใดๆ ก็ขอให้พิจารณาตรึกตรองกันให้ดีว่าสิ่งเหล่านั้นมันจะส่งผลกระทบในด้านดีให้กับตัวเราหรือไม่อย่างไร สิ่งดีๆที่เราได้เห็นจากไพ่ที่แสดงออกมา แล้วมันสอดคล้องกับการดำเนินชีวิตของเรา ก็ขอให้นำไปปรับใช้เพื่อให้เกิดความสุขความเจริญรุ่งเรืองแก่ชีวิต สิ่งใดที่ไพ่ได้เตือนขึ้นมา ให้เราระมัดระวังก็ลองเอะใจดูบ้างว่าสิ่งเหล่านั้นมันจะนำพาซึ่งความเดือดร้อน หรือว่าทำให้เราเกิดปัญหาต่างๆได้อย่างไร เพื่อจะได้วางแนวทางที่จะรับมือกับปัญหานั้นๆ ชีวิตของเราแต่ละคนก็จะเจอเรื่องต่างๆ ก็แตกต่างกันไป ซึ่งก็แล้วแต่ว่าใครจะสั่งสมบุญบารมีมามาก หรือว่าใครจะมีการสร้างเวรสร้างกรรมในอดีตชาติหรือชาติภพนี้มามาก ซึ่งเมื่อมันหมุนเวียนมาแสดงผลต่อตัวเรา คนที่บุญกุศลมากๆ ก็จะมีความสุข ความเจริญ มีความสบายอกสบายใจ แต่เมื่อใดก็ตามที่ กรรมเวรหรือข้อกรรมตามเข้ามาสู่ตัวเรา มันก็จะก่อให้เกิดผลในด้านลบ มีความไม่สบายอกสบายใจ หรือบางทีก็เกิดปัญหาด้านสุขภาพ ด้านอุบัติเหตุอย่างปุบปับฉับพลัน ดังนั้นเพื่อความไม่ประมาท ก็ขอให้ FC หมั่นสร้างบุญสร้างกุศล สร้างคุณงามความดีให้การเอื้อเฟื้อต่อมนุษย์สรรพสัตว์โลกแห่งวิญญาณ เพื่อเป็นการเพิ่มเติมบุญกุศลและทานบารมีให้กับตัวเรา ที่จะมาคอยช่วยปัดเป่าทุเราเบาบางปัญหาจากเคราะห์กรรมยามที่ส่งผลต่อตัวเรา ถ้าท่านชอบวิดีโอชุดนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ต่อให้เพื่อนๆ กดติดตามเพื่อจะได้รับการทำนายดวงชะตา ด้วยไพ่ยิปซีในช่วงเวลาอื่นๆ เพื่อใช้เป็นแนวทางและการวางแผนแก้เกมในแต่ละช่วงเวลาของชีวิต การแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่มูวัดวาอารามที่สวยงาม อาหารอร่อย ตลอดจนถึงการนำเสนอพระคาถาจากพระเกจิอาจารย์ต่างๆ เพื่อเป็นทางเลือกในการสวดท่อง เสริมสติ เสริมปัญญา เสริมมงคลแก่ชีวิตท่าน การทำนายฝันในสิ่งต่างๆว่าจะเกิดลางดีหรือลางร้าย พร้อมแนวทางการถอดรหัสเลขมงคล จากช่องกินเที่ยวมูสไตล์มดเอ็กกันต่อไปนะครับสำหรับ FC ที่อยากจะค้นหา คลิปวิดีโอเดิมๆเกี่ยวกับเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวพระคาถาหรือแนวทางในการทำนายฝันต่างๆก็สามารถที่จะย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอเดิมๆที่ทางช่องได้ลงไว้ได้เลยนะครับ ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีมีความสุขเจริญเจริญกันขึ้นไปครับ